ฟ้า
แดง
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เราจะมาเล่น map Chainsaw Man กัน
ไปกันเลย
ไปดิเอาไปกันเลยมา เฮ้ยเราเจออากิเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ก็มันสามารถเล่นจิ้งจอกได้ แต่ว่าเราไม่ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้น มั้งนะ
อ๋อ
เราใช้ skill run แล้วกัน skill การยิงหัว นี่แน่ คมคม
เราขอลองใช้คำว่าปังกับเองได้ไหมเดี๋ยวเองค่อยมา
ฮะ
เราจะไปตีบอทดีกว่า
นี่ bot เหรอ เออ ใช่ทุกคนอันนี้ bot นี่แน่อุ้ย มีคนมาตีเรา ได้ก็เจอสุนัขจิ้งจอกไปหน่อยเป็นยังไง
คืออะไร
ขับฝ่าฉันเองอะ ไม่ได้ตั้งใจจะตีแต่ตั้งใจจะตีคนที่จะมาจัดการเจ้าฟ้า เออ แต่ว่าในแมปนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างทำแอนิเมชันอะไรอ่ะ
โอ้โห
มีอะไรอ่ะเจ้าฟ้า แล้วว่าเรามาหาต่อสู้คนแบบจริงจังดีกว่าเจ้าฟ้า ใช้ skill run อืม skill ยิงหัว สเปซ skill ปืน
อุ้ยโทษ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 
skill ผ้าผ้าพันแผลไม่ใช่สิอันนั้นไม่ใช่ skill ไอ skill ห้าที่มันเขียนว่าผ้าพันแผลหรือว่าดื่มล็อกอะไรดื่มเลือดอะไรน่ะมันคือ skill เติมเลือด แต่นี่ฉันยังไม่เติม
อ่า
จะฟ้าเราออกมาฉันจะใช้ skill นี้กับอากิ เรียบร้อย ร่างหัวคมๆสวัสดีพวก เขาพิมพ์มาว่าอะไรไอ้ไม่ไอ้ไม่ใช่เจ้าฟ้านี่หว่า
อะไรอ่ะ
อ้าวเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าพิมพ์เหรอ
ไม่ได้พิมพ์
ทำไมมันขึ้นอ่ะ
คนไหนอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนใครที่อ่านออกก็อ่านนะคะผมใครที่อ่านไม่ออกก็ ก็ไม่ต้องอ่านนะผมก็ ทุกคนคลิปผมจะได้คลิปเยอะๆแล้วนะคะผมเดี๋ยวผมจะมีการทำคลิป short กับ กับชุมชนแน่กับโพสแน่นอนครับผม รอดูได้เลยแต่ตอนนี้เรามีอัดห้าคลิปนะนี้เป็นคลิปแรกที่เราจะต้องอัด ไปซะ สุนัขจิ้งจอก เป้ มาเฮกัน ทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าเจอเจ้าฟ้าแล้วโอ้ยมีคนตีเรา โอ้ย นี่แน่ เสร็จแล้ว
อุ้ยโทษผิดคนโทษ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 
อุ้ย ฉันหมาป่าฉันนี่แบบหืมกัดผิดเลยอะเจ้าฟ้า นี่แน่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 
อ่าโดนโดน ปัง
หมาป่า เจ้าฟ้าออกมาจากวงเอ
คุ้มเออ
อโชคดีที่ไม่โดน อือโดนยิงไปซะ ทำไมบนหัวเจ้าฟ้ามีคำเขียนอะไรไม่รู้เนี่ยยูอะไรไม่รู้น่ะ
ไม่รู้อะคนใครอ่านออกก็ บอกด้วยนะ
พอที่จะเป็นได้แค่มโน ตายแล้วฉันสามารถกำจัดคนตายไปได้คนหนึ่ง พาวเวอร์นี่นะ สวัสดีพวก นายต้องเจอสิ่งนี้พวก เฮ้โอ้ย ฉันโดนใครไม่รู้เอาโปจิตะมา
ซีด้วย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 
ระวังเขาตีกลับมาแล้วนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องใช้ด่วนใช้ด่วนใช้ด่วนเลยด่วนเลยด่วนด่วนด่วนเพิ่มแล้วสวัสดีพวก นายต้องเจอโกะของฉัน โกะ ยิงหัวคมคม ยิงหัวเสร็จก็บิดคมคมครับผมจังหวะนี้ เจ้าฟ้าไอ้เจ้าฟ้าหายไปไหนวะโอ้ยอยู่นู่นไง ทำอะไรอ่ะเจ้าฟ้า นี่อะไรอ่ะเจ้าเจ้าฟ้า นี่แน่ นี่แน่
ปัง
นี่แน่ ยิงหัวคมคมแป๊ะ กระจายหมด คือเจ้าฟ้าไม่มาไม่มาตีกับคนเหรอ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ไอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โทษครับ
ไอ้เจ้าฟ้าหยอกใช่ไหม
ไม่หรอก
เจ้าฟ้าหยอกอะ
พูดจริง มาปิดคลิปกัน อันนี้จะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดของพวกเรานะทุกคน
โอเคผมผมไม่ปิดนะครับทุกคน
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ อะไรมาปิดเร็วเลิกเล่น ปวดตาแล้วเนี่ย เออทุกคนเล่นต่อนั่นแหละปังเออ เดี๋ยวเมื่อก่อนเดี๋ยวเพื่อน
เติมเลือด
ควบคุมควบคุม
นี่แน่มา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 ชึบอาชึบอาชึบ
นี่
อาชึบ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 
อาชีพ
อาชึบ
อาชีพ
จะพูดตามผมทำไมล่ะมาผมจะใช้
อาชีพ
skill นี้
อาชีพอาชีพอาชีพเอ้ย
โดเบซาเจ้าอากิ เฮ้ยทำไมนี่เจ้าฟ้าเติมเลือดก่อนไหม
บ้าง
เออเติมเลือดก่อน
แต่ต่อไปผมจะไปเล่นแบบอะไรเดี๋ยวค่อยนะครับผม
เดี๋ยวค่อยดูนะเพราะผมเลือกแมปไปแล้วห้าแมปครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีถ่ายห้าคลิป
จะวิ่งรอบนะครับผมวันนี้
รอบเพื่ออะไรวะ มาทุกคนและผมจะใช้สุนัขหมาป่า โจมตี เฮ้ เฮ้ไม่พอก็ต้องยิงหัวคมๆยิงหัวคมๆก่อนทุกคนเฮ้ยมีคนแปลร่างเป็นปีศาจไม่เลือดและยิงหัวคมๆยิงหัวคมๆไม่โดนก็ปะปะปะอะปะปะปะอะปะปะปะ
แปลงร่างไงวะ
ฮะ
เต็มแปลงร่างไง
เจ้าตัวนั้นมันแปลงร่างไม่ได้มันเป็นปีศาจเลือดมันแปลงร่างไม่ได้ ยกเว้นผมที่แปลงร่างเป็นปีศาจปืนได้ชั่วคราว
แปลงไง
ฮะ
แปลงไง
ตัวผมอะนะ
หมายถึงตัวผมอะ
มันแปลงไม่ได้ผมบอกไปแล้ว
แล้วผมอะ
คุณก็แปลงร่างไม่ได้ไง
ไม่หมายถึงว่าผมอะ
ผมอะไร
ผมอะ
ผมคุณอะนะ
เออ
โอ๊ะอะไรของคุณเนี่ย
ผมล่ะ
ผมคืออะไร
ผมอะผมแล้วแปลงร่างได้ไหม
ไม่แปลงร่างไม่ได้
คุณเข้าใจเลยไหมเนี่ย
ฮะ
ผมแปลงร่างได้ไหม
กูบอกว่าตัวมึงแปลงร่างไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมมันแปลงร่างได้ไหม
ผมคือผมมึงอะนะที่เอาไว้ตัดอะ
เออ ก็เมื่อกี้บอกว่าผมผมมันได้
ผมแปลงร่างไม่ได้
เอ้ยบอกว่ามึงบอกว่าแต่แปลงร่างได้ชั่วคราว
ก็หมายถึงตัวกูเอง
<laughs>
อะไรของมึงเนี่ย
ผมจะเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวเหรอเปลี่ยนได้
เปลี่ยนที่ไหนอะ
ก็ก็ฆ่าตัวตายก่อนเท่านั้นอะแต่ผมจะไม่เปลี่ยนตัวนะตัวนี้ผมใช้บ่อยมาก ผมจะใช้เป็นปีศาจจิ้งจอกจัดการเขา
มา
เออเพิ่งเติมเลือดมาเหรอครับคุณคุณเชนซอ หืม
อยากเป็นเซนซอร์แมนจังเลย
ก็เป็นสิครับรออะไรอ่ะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้ คุณสามารถแปลงร่างได้
ตรงไหนอะ เนี่ยแปลงร่างหนึ่งไง
เออแปลงร่างแต่ว่ามันแปลงร่างได้แค่แป๊บเดียวนะคุณต้องคุณต้องใช้แบบเอาง่ายๆคือคุณต้องใช้ในยามจำเป็นอะ อย่าเพิ่งดื่มอย่าเพิ่งดื่มเลือดตอนนี้อย่าเพิ่งฮิวตอนนี้มันยังไม่อะไรมาก
อื
เฮ้
ม
การยิงหัวคมๆยิงหัวคมไม่พอก็ต้องจับสับสับโอ้เฮ้สวยดิลาบีลาบีลาบีสวยดิราบีราบีราบี
โทษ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 
สวยดิราบีโอ้นึกว่านึกว่าคนอื่น เฮ้ ทุกคนตอนนี้คือผมกับผมกับเจ้าฟ้าคือดูเดือดมาก ยิงหัวก่อนยิงหัวคมๆมาทำการฆ่าบอทแป๊บเรียบร้อยครับบอทตาย Run เลย skill run skill นี้ ปีศาจ เฮ้ย skill หมาจิ้งจอกของผมอะ skill ปีศาจจิ้งจอกของผมอะคือมันใช้ระยะไกลได้ด้วย
ผมตด
<laughs> ดูว่าแล้วได้กินได้กลิ่นอะไร
อ่ะ
ตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง เอ้าคุณใช้ทำไมอ่ะ
เลื่อยหมุน
อ่ะแล้วคุณจะใช้ผมทำไมฮะให้แล้วผมทำไม
มาดิ อย่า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 
อ้าวคุณตีผมเหรอ
มาดิสาสู้ปะล่ะมาตรงนี้ตัวตัวเลยมา
มาเดมาเดมาเด
ตัวตัวกันเลยมา อะไรอะเจ้านายอ่ะ มามาเฟซมาตรงนี้เลยตัวตัวเลยมา มาดิ มา
ก็มาเอ้าคุณนึกว่าตรงนู้น มาดิ โอ้ย
อะครับมามา
มาดิมาดิมาดิฟ้าปีแดดูเดดูแกแดดีโดเบดูโดเบดูโดมาเฮมโอมาเบนาเลโดซอมโอมาเลนาเลโนซอมโอมาเลนาเลโนซอมโนนมนมซอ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 มดมซอมดมดมซอมโนซอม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 
ดื่มเลือดก่อน
อะไรคนมาเติมคนมาตรง
ซีบีบีห้าหนึ่งตึมตึม
เซมาเลมาเลเดห้าหนึ่งเตินเติน
ฮ่าฮ่าโดนโดนอ่ะ ว้ายโดน ว้ายโดนเหมือนกันเนี่ย ดื่มเลือดดื่มเลือดดื่มเลือด
ผมต้องการดื่มเลือด
ดื่มเลือด
ผมต้องการผ้าพันแผลก่อนตอนนี้
ดื่มเลือด ขึ้นไปบนต้นไม้ก่อน
แปลกๆนะแปลกๆนะมีคนกำลังจะมาต้นไม้ของเรา
เอ็งอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ไม่บอก บอกมันก็จะมาฆ่ากูตอนที่กูเติมเลือดแต่สิไม่ว่า
ไม่รู้
เลือดเขียวแล้วเลือดใกล้เขียวแล้ว เขียวเขียวอะไรอ่ะโอ้คนละเขียว พันไปอีกหนึ่งรอบครบแล้วเขามาเลยเจ้าฟ้า
แป๊บหนึ่งนะ
จะหมัดจะมวยจะซวยอะไรก็เรื่องของเจ้าฟ้าเลยมา
ดื่มเลือดหรือยังไม่เป็นไรดีกว่าเลือดเขียวแล้ว
เจอเจ้าฟ้าแล
มาดิมาดิ
้ว นี่วันไหนเจ้าฟ้าเนี่ย
จุกอยู่นิ่งๆกันก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งอยู่นิ่งๆกันก่อนอยู่นิ่งๆกันก่อน
ซอยมาเลยมาเลยห้าหนึ่งเตินเติน
แล้วอยู่นิ่งต่อสู้แบบนิ่งๆห้ามขยับตัว
นี่แหละ
อย่าเพิ่ง
นี่แหละ นี่แหละ อะไร
เอาเอาเองนะ เอานะนะ ผมยังไม่ ตรง
อือ
เอ้ยเติมเลือดดู หวาเนี่ยค้าง เป็นแข็ง
แต่ว่าคุณตายแล้วนะ
ยัง
เนี่ย คุณตายแล้วเมื่อกี้ผมตีคุณตาย หายไปไหนไม่รู้
ผมยังไม่ตาย
คุณตายแล้ว เมื่อกี้ผมตีคุณตาย นี่ไม่แต่ว่ามีบอสเกิดใหม่
อ้าวทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวให้พิมพ์ออกแล้วเข้าใหม่
มันทุกคนไปไปไป
ตัวละครไหนอากิเหมือนเดิมไหม
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
บอส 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 บอส
มันจะเตะแล้วปะวะ
ฮะ มันเตะมันทำร้ายเราต้องช่วย
ว้าย
จัดการมัน
ทุกคนเราเราอย่าเป็นศัตรูกันดิ
โกะแม่งเลยเดี๋ยวโกะแม่งเลยนะ
เซเบเรเบเรห้าหนึ่งตึนตึนเซเบเรเบเรห้าหนึ่งตึนตึนไว้โดน เลยหมุนทุกคนระวัง
ซอยมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่งเต่งเต่งออกมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่งเต่งเต่งซอยมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่งเต่งเต่งโอ้ย
เก็บ โอ้ย
เตะ
ดื่มเลือดดื่มเลือด
ผ้าพันแผลด่วน
ดื่มเลือดด่วนดื่มเลือดด่วน ดื่มเลือดด่วนกดไม่ได้
โดนเดี๋ยวเฮ้ยเลือดก็จะเลือดมันยังเต็มอยู่เลยอ่ะ ซอยมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่ง
ตึงตึงเซเบเรเบเรห้าหนึ่งตึงตึงห้าเก้า
อ้าวมันหายไปแล้ว
นี่นี่นี่ทำไมวัดได้วะ
ไม่รู้มันวาร์ปได้หรือเปล่าในเรื่องทุกคนช่วยบอกผมด้วยนะไอ้ตัวละครตัวเนี้ยแต่ผมจำได้ว่ามันลักพาตัว ลักพาตัวพาวงพาวเวอร์อะไรทุกอย่างนี่แหละเอ้ยลักพาตัวพาวเวอร์เฮ้ยผมจะตาย พันแผลด่วนเลย อย่ามีอย่ามาทางผมนะเจ้าสัตว์ประหลาด แต่ตอนที่ผมพร้อมอะมาได้เสมอ
เลือดเต็มแล้ว
เลือดเต็มแล้วไปต่อสู้เลยเจ้าฟ้า เดี๋ยวฉันจะช่วยยิงหัวคมๆให้ ไม่โดน
เออ
เจอนี่ ก็บอกให้เจอนี่ไม่เจอใช่ไหม ถ้าไม่อยากเจอแล้วก็รับหัวคมๆไป รับหัวคมๆไปว่าจะตาย
โอ๊ยตายดื่มเลือดด่วน
ดื่มเลือดเร็วเจ้าฟ้า
เรายังไม่แปลงร่างนะ
เนื้อพิมพ์เก็บเรื่องไอ้ฟ้าเก็บเรื่องไปแปลงร่าง โอ้ย ต้องการผ้าพันแผลด่วนเลยครับทุกคนตอนนี้เลือดผมส้มแล้ว เฮ้ย skill ห้ามาสี่ skill ห้า
หมุนหมุนอ้าว
<laughs>
นี่บิวเลยอ่ะ
หัวเราะอะไรวะ นี่แน่
โอ้ยเจ็บ
เอาจริงทุกคลิปนี่มันมันมันมีเสียงขำตลอดเวลาแล้วก็ไม่ทุกคลิปหรอกเสียงขำอะ
ไม่ไข่บุญ โอ้ย
การยิงหัวคมๆ
กินเลือดก่อน
ชิบหายแล้วซอยมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่งเก็บเรียบซอยมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่งเก็บเรียบหมายถึงหมาย
ตื่นตื่นเดินไปในเวลาห้าหนึ่งเก็บเรียบสาธุกันกึกมูอู
หมายถึงหมายหมายถึงสัตว์ประหลาดอะเก็บเรียบ
อู อู อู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 
เป็นบ้า
อู
บ้า
เลือดมันเหลือน้อยแล้ว
ก็เติมเลือดสิอ๋อ
ก็แบบนึงดิมันคูดาวอยู่มองไม่เห็นหรือไงตาบอดหรือไง
เดี๋ยวผมไปคุ้มกันเจ้าฟ้าให้นะเจ้าฟ้าที่ไหนวะ
กระโดดอยู่กระโดดอยู่
อ๋ออยู่นู้นอยู่นู้นเดี๋ยวผมไปคุ้มกันให้ก่อน
ลืมเลือดก่อนด่วนเลยด่วนเลย โอ้โหโอ้อย่าเพิ่งขอเลือดเขียวไว้ให้มันเต็มก่อน
ผมจะใช้จากระยะไกลนะ ระยะไกลได้
ต้องเดินวะเลือดจะได้เต็มเร็ว
ซอยมาเลยมาเลยในห้าหนึ่งเก็บเรียบซอยมาเลยมาเลยในห้าหนึ่งเก็บเรียบ ทุกคนบอสมันฆ่าโคตรยากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เลือดมันเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับ
แม่ หนูเตะแม่
อะไรของคุณเนี่
หนูเตะแม่
ย เฮ้ยผมจะตายเหมือนกัน
โยนเลย นะ เอานะ ปึ๊บ
เอาเลย คุณไม่แปลงร่างเรา
เอาไม่โดน ไม่โดน
<laughs> เฉยนี่
โอเคทุกคนหนีหนีหนี หนีทุกคนเฟสเอ้ยแดง
ฮะ
ถ้าเราไปตีมาแล้วเฟสทำอย่างนี้ แล้วก็ตีแล้วก็เฟสก็รีบวิ่งออกเลยนะ รีบวิ่งออก
อืมการยิงหัวคมๆ
โอเค
ขออเมรันก่อนละกันแล้วก็วิ่งมาแบบคมๆแล้วก็วิ่งมาแบบคมๆ
เพื่อนโทษเพื่อนโทษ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  วับวับนี่ โอ้ยเราโดนตามเราโดนตาม
ทำไมฉันเรียกหมาป่าจิ้งจอกออกมาไม่ได้แล้วอะ ทุกคนมันมีปัญหาอะไรป่ะเนี่ย
ครูดาวอะ แล้วแป้งร่างมันครูดาว
จิ้มหัวคมๆแล้วก็ไปละ
อ่าได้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 
เฮ้ยเลือดมันจะจะจะหมดแล้วทุกคนต้องรีบต่อสู้ ซอยไปเลยมาเลยนะห้าหนึ่งเก็บเรียบ
เลือดใครมุดอ้าวจะกินไม่ได้ทอยเล็ตก็จะมาหาเรา
มันจะมาหาผมมากกว่า
หลงรักหลงรักซิกมากมาก นิ่งหนีเร็ว
มันจะล่อมาหาผม
วิ่งหนีแล้ว เขากระโจนห้าหนึ่งตึกตึก
ซอยมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่งเก็บเรียบเฮ้ยเดี๋ยวผมแหว
ออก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 
ตายตายทุกคนผมตาย ไม่นะผมตาย
เอ้า
ไม่เป็นไรผมกลับมาแล้ว
บอส บอสมาแล้ว
อ้าว กลับมาอีกรอบ
กินเลือด
ยิงหัวคมๆสักแป๊บ ตามมาด้วย สิ่งนี้ แล้วก็โอเมรัน
นี่
แล้วก็ซอมเลมเลยได้ห้าหนึ่งเก็บเรียบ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 แล้วก็วิ่งออกมาแบบบาคมโบหลังจากนั้นก็ยิงหัวคมๆแบบบาคมโบไม่โดนใครแล้วก็วิ่งออกไป
แม่หนูโดน
แล้วก็วิ่งออกไปแล้วก็ยิงแบบหัวคมๆไม่โดนใครอีกรอบหลังจากนั้นก็เรียกหมาป่าเรียกไม่ได้จะทำการใช้ฉายแผลบอโบเวแล้วก็โดนคนตีหลังจากนั้นก็วิ่งออกไปอ้าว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 แวะ
โอ๊ยโอ๊ย อันไหนโหดสุด
ฮะ
อันไหนโหดสุด
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เคยเล่นแบบนี้อยู่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอันไหนโหดสุดนะครับเอาตายแล้ว
ใช่นี้ใช่ไหม
เออกูใช้อากิ
โอเค ตูไซ
เหมือนเดิมนี่หว่า
สกิวิดี้
เอ
ทุกคนวิ่งนะจู่โจมเลยโอ้ย
อ ซอยมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่งเก็บเรียบซอยมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่งเก็บเรียบซอยมาเลยมาเลยได้ห้าหนึ่งเก็บเรียบซอยมาเลยมาเลยได้แอะโดนเตะปิวเลยทุกคน ผมเจอ skill ยิงปืนไม่โดนนี่
ไม่โดน
หลบแบบดิจิตอลดิตอนนี้หลบแบบดิจิตอล
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ warp อีกแล้ว
เออมันว้าบมันว้า
warp อีกแล้ว
ว้าบเยอะยังเลยนะขี้เกียจไปหาแล้วเนี่ยโอ้โหเอา
นี่โอ้ยตาย
ส่งเบอร์มาสิคะถ้าจะมาขนาดนี้
ทุกคนทำไมผมตายบ่อยจังวะ อือ
โอเค
ยัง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 อือเฮ้ยเรื่องมันจะหมดแล้วทุกคนต้องรีบต่อสู้
เลย เติมเติม ปึ้ง เลือดไข่หมุน ว้ายตายทีเดียวเลย
อือ เฮ้ยเรื่องมันจะหมดแบบถาวรแล้ว
โอเค
อือ
ตอนนี้ไม่น่าจะเหลือโอ๊ย
โอ้ยตาย
เฮ้ยไข่หมุน
เฮ้ย เราจะต้องรีบต่อสู้กับมันนะครับตอนนี้ เออเอาหมาเอาหมาป่าฉันไปกิน
แปลง ร่าง
เอามันแปลงร่างแล้วเหรอจะตายแล้วเนี่ยเพิ่งมาแปลงร่างตอนตายเนี่ยนะ โอ้มันแปลงร่างจริงด้วย เย้ยังยังยังนึกว่าตายห่าไปแล้ว
วิ่ง ฟับ
เออออกไปซะ
ฟับฟับฟับ
ออกไปให้ไกลที่สุดระหว่างเช้าโอ้ยออกไปให้ไกลที่อุ้ย
โอ้ย ดื่มเลือดดื่มเลือด
เติมเลือดแป๊บเติมเติมเลือดแป๊บ
เราไปเติมเลือดตรงต้นไม้
โอเมอรันแบบบ่าคอมโบ ยิงหัวคมๆไม่โดนผมต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะ โอ้ยโดนเตะ จะตายแล้วมันจะตายแล้วเออตายแบบถาวรแล้วตอนเนี้ยหมายถึงกูนี่แหละมันจะตายแล้วทุกคน
ทุกคนช่วยกันแล้วโอ้ยดื่มเลือดดื่มเลือดโยนเรื่อย
มันจะตายแล้ว
ปึ้งโอเคเลือดไข่มุนอย่าโอ้ยฉันน่ะตายเอง
เออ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 โอ้
เดินแปลงร่างผู้หญิงก่อนแล้วกันพลังงาน
ย อะไรเหรอโอ้ power นี่ว่ะ
มาผู้หญิงจะจะกล้าเหรอจ๊ะอีตูด
ตายแล้วเว้ยยัง
อ้ายตายตาย
ตายแล้วเย้เอ้ยยังยังยังกูได้ใจมากตอนนี้ได้ใจมากอุ้ยแต่ว่ามันจะตายแล้วทุกคนเออ
อุ้ยตายแล้ว
เย้
อีตูดตายแล้วเจ้านายนี่ไงเจ้านายเกิดเนี่ยอีกสิบสี่นาที
โอ้โหทุกคนอะไรของมันวะผมตายก่อนเลยผมเกิดใหม่แป๊บเกิดใหม่แป๊บผมจะกลายเป็นอากิแล้วจะไปจะไปเติมเลือดไงก็เลยเกิดใหม่เกิดได้อีกสิบสี่นาทีนะต่อสู้กันเองได้อย่างสบายสบายสวัสดีพวกขอฟันแบบลาลี่ลงลิ้วหน่อยละกันพร้อมกับอาเรียว
ไอเวทพาไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าเราเจ็บคออีกแหละ
โอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาหาที่ปิดคลิปกันก่อนดีกว่า
ปีคลิปแล้วเพราะว่าเราต้องแบบทำคลิปหลายๆอย่างเราไปยิงกับพวกนั้นดีกว่าพวกบอสไอ้พวก
ปิดคลิปเลย มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อยู่กับบอส
อยู่กับ
เอ้ยอยู่กับบอส
บอทบอทอะไรล่ะ
นะ
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ก็ ต่อยทำไม โอ๊ยกูจะตายจะตายจะตาย
บ๊ายบาย